เนื้อหาของคลิปนี้นะก็จะเป็นภาพบรรยากาศการเปลี่ยนผ้านะคะของหลวงพ่อใหญ่นะซึ่งหลายท่านที่อยู่ในหมู่บ้านก็ถือว่ายังไม่เคยเห็นนะเพราะว่าเวลาทำพิธีเปลี่ยนผ้าก็จะเป็นถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกสื่อนะก็จะเป็นโทรศัพท์ไม่กี่เครื่องนะที่ ญาติโยมได้ถ่ายไว้นะแต่ว่าโยมเพนวันนี้มาถวายงานรับใช้พ่อแม่ครูอาจารย์ที่หมู่บ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่นะก็จะทำอย่างเต็มที่นะคะไปทุกที่นะถ้าว่างนะแล้วก็ ไม่มีติดงานไหนนะสะดวกก็จะไปให้นะถ้ามีการโทรมาบอกหรือว่ามาให้โยมเพนได้ไปบันทึกภาพนะคะก็จะไปให้นะคะแล้วก็มีบางช่วงบางตอนนะลุ้นระทึกนิดนึงนะเนื้อหาในคลิปนี้ยาวประมาณสิบกว่านาทีนิดๆนะคะแต่บอกเลยนะมุมกล้องสวยนะคะอยากให้ทุกท่านได้ชมจนจบคลิปนะคะจะไม่แบ่งคลิปเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่ามันมีอีกหลายคลิปที่อัดอยู่นะคะเป็นของวัดอื่นนะที่จะต้องทำส่งญาติโยมนะเพราะตอนนี้ญาติโยมก็รอ ให้โยมเพนส่งงานให้อยู่นะคะก็เต็มที่นะแล้วก็อันไหนที่รวมเป็นคลิปเดียวกันได้ก็จะรวมเลยนะแล้วก็ มันจะมีโฆษณานะรอจังหวะกดข้ามอย่างเดียวนะคะ กดข้ามอย่างเดียวเพราะว่าระบบของ Facebook เขาก็อย่างที่บอกเนาะ เขาก็อยากได้รายได้จากการทำคลิปของเรานะ ก็ต้องทำใจนะการดูคลิปยาวๆนะอันนี้เป็นการลุ้นนะระทึกนะคุณลุงนะคุณลุง คนที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้ก็คือน้าปีนะน้าปีนี้ก็ ทราบว่าท่านก็เพิ่งหายป่วยไม่ได้ไม่นานเนาะจากการเกิดอุบัติเหตุนะแล้วก็ลุงเจ้าภาพนะที่เราเห็นว่าเดินไม่ไหวตอนนี้ก็นะใจสู้มากเลยนะศรัทธาในพระศาสนานะขอขึ้นไปนะร่วมอยู่ในบุญของการเปลี่ยนผ้าคลุมขององค์พระใหญ่ซึ่งปีหนึ่งจะมีการเปลี่ยนเพียงครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนลักษณะเป็นเชิงสัญลักษณ์นะก็คือเป็นผ้าผืนไม่ได้ใหญ่คลุมทั้งองค์นะเพราะว่าถ้าคลุมทั้งองค์นี้อ่าก็จะมีน้ำหนักมากเนาะอันนี้คือเป็นการเปลี่ยนสัญลักษณ์นะแล้วก็มีการเปลี่ยนทุกปีนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านชอบกันมากเลยนะคะ อันนี้ ตอนที่เป็นภาพบรรยากาศตอนที่เดิน สามรอบเสร็จเรียบร้อยก็นำผ้ามาวางคลิปจะไม่ได้ ดำเนินภาพ เรียงกันมากเพราะถ้าเรียงกันมากยิ่งใช้เวลาในการตัดคลิปนะคะก็จะพากตามที่อัดไว้เลยนะที่อัดไว้เลยนะ ขั้นตอนนี้ก็จะเห็นว่ายังไม่มีคนขึ้นไปแต่ว่าคลิปแรกก็มีคนขึ้นไปแล้วนะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่จะให้ เก็บ ให้เห็นนะทุกมุมของงานนะคะ นี่นะคะผ้าใหม่นะที่จะไปเปลี่ยนเป็นสีสีเข้มนะสีเขาเรียกสีอะไรสีกักเหรอคะอันนี้ก็จะโยมนะก็จะเอาธูปนะสามดอกจุดขอขมาก่อนที่เราจะขึ้นไปนะบอกแล้วนะว่าคลิปก็ไม่ไม่ได้เรียงนะ อัดยังไงลงอย่างนั้นเลยนะเรียงตามที่ตัวเองอัดไว้แล้วก็ บางช่วงบางตอนที่มีความสำคัญก็จะไว้หัวคลิปเพราะว่าบางคนพอเห็นโฆษณาปุ๊บก็จะออกเลยแล้วจะไม่ได้เห็น feel สำคัญสำคัญนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้พันกับคุณนายก็ขอมาร่วมในพิธี ใหญ่ของวันนี้ด้วยนะคะ มากราบองค์พระนะ ที่มีการเปลี่ยนผ้าอันนี้ญาติโยมขึ้นไปแล้วอันนี้เป็นมุมสูงนะที่โยมเพนไปเก็บภาพใกล้ๆนะคะ ไปเก็บภาพใกล้ๆตอนนี้นะตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะคะเริ่มที่จะเปลี่ยนผ้าแล้วนะ เริ่มที่จะเปลี่ยนผ้าแล้วภาพสวยค่ะวิว มุมกล้อง ก็น่าดูน่าชมนะแล้วก็แดดค่อนข้างที่จะ ใกล้ๆเที่ยงเนาะแดดก็จะแรงนิดนึงนะคะอันนี้ญาติโยมก็กำลังเปลี่ยนนะคะกำลังเปลี่ยนผ้า ดึง ดึงผ้าลงมานะคะแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะคะค่อยๆเปลี่ยนผ้าผืนใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าจะให้คุมองค์พระองค์คุมทั้งองค์นี้ก็ต้องเป็นผ้าใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนลักษณะจะเป็นการเปลี่ยนเชิงสัญลักษณ์ที่มีการเปลี่ยนทุกปีนะคะจะมีเจ้าภาพเวียนเวียนมาเป็นเจ้าภาพนะคะเวียนมาเป็นเจ้าภาพร่วมๆนะคะร่วมๆกันมานะคะ ปีหน้าไม่ทราบว่าใครจะเป็นเจ้าภาพนะแต่สำหรับปีนี้ก็จะเป็นคุณลุงนะคะที่ โยมเพนก็ไม่ทราบชื่อท่านนะคะเพราะว่า ไม่ได้รู้จักคน เยอะนะคะเพราะส่วนมากจะทำงานออนไลน์อยู่กับบ้านมากกว่า พอพ่อแม่ครูอาจารย์บอกบุญนะคะก็คว้ากล้องมาเลยนะคะแล้วก็มาถ่ายทำให้นะคะ ปีนี้ถวายงานรับใช้นะคะพ่อแม่ครูอาจารย์ที่หมู่บ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่นะคะอยากไปให้ทุกวัดอยากเก็บภาพให้ทุกวัดนะแต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะคะก็ เอาตามเหตุตามการบอกอะไรไม่ได้เลยนะบางวัดไปประจำบางปีก็ต้องไม่ได้ไปเพราะว่า จะมีวัดอื่นขอร้องให้ไปช่วยก็ต้องไปนะอันนี้ก็ต้อง กราบขออภัยนะคะที่โยมเพนไม่สามารถ ถวายงานรับใช้ได้ทุกวัดนะในภาพนี้ก็กำลังเปลี่ยนภาพนะกำลังเปลี่ยนผ้านะ ดึงขึ้นไปแล้วนะดึงขึ้นไปแล้วจากภาพผ้าที่เราเห็นพับไว้บนพานตอนนี้ดึงขึ้นไปแล้วมุมกล้องสวยนะคะภาพสวย แล้วก็องค์นี้หลวงพ่อใหญ่เป็น signature หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ แปลกนะเป็นสัญลักษณ์ที่แปลกตานะเพราะว่าผู้ที่ปั้น หรือว่าผู้ที่สร้างองค์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็สร้างตั้งแต่ยังไม่มีศาลานะคะยังไม่มีศาลานะสร้างตั้งแต่วัดภูคาเป็นเหมือนที่พักสงฆ์แล้วก็มีกุฏิเล็กๆนะแล้วก็โยมท่านนี้ที่ผู้ปั้นพระเนี่ยก็เสียชีวิตไปนานแล้วนะเป็นข้าราชการตำรวจปลดเกษียณนะคะ ปั้นจากแรงบันดาลใจที่ ศรัทธาในพระศาสนาแต่ฝีมือของงานช่าง สัดส่วนของพระก็อย่างที่เห็นนะคะเพราะว่าเขาเป็นโยมที่ไม่ได้เรียนร่ำเรียนเรื่องการทำสัดส่วนของพระอะไรประมาณนี้นะคะ ตามภาพที่เห็นอันนี้เป็นอีกมุมนึงนะคะเป็นอีกมุมนึงซึ่งโยมเพนถ่ายภาพให้เห็นมุมไกลๆนะคะ มุมไกลๆด้านหลังในขณะที่กำลัง สวด หรือว่าพูดคุย กันของทายกนะกับชาวบ้านที่มีการแซวกันนิดๆหน่อยๆเพื่อให้บรรยากาศของงานบุญนะคะมีความอบอุ่นนะคะน้ากล้องนะก็ทำหน้าที่ทายกได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ท่านถ้าท่านได้ทำงานไหนงานนั้นก็ perfect ทุกงานนะ perfect ทุกงาน ก็ ขออนุโมทนาบุญกับน้ากล้องแล้วก็น้าแตนด้วยนะคะ นี่เป็นภาพมุมไกลๆนะคะภาพสวยค่ะภาพสวย ไม่อยากตัดออกนะลงให้หมดเลยไหนๆถ่ายแล้วนะคะลูกหลานท่านไหนที่ เปิดให้พ่อแม่ดูนะก็ พอเจอ อะไรมาขั้นนะก็รอจังหวะนิดนึงกดข้ามเลยนะ แล้วจะได้ดูคลิปต่อไปนะคะ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าหั่นเป็นคลิปเล็กๆเนี่ยมันแน่นมากเลยนะเพราะว่า วัดที่ไปทำคลิปตอนกลางคืนก็ยังมีอีกนะแล้วก็คลิปของวัดหนองสำโรงก็ยังมีอีกนะที่รอลงนะเพราะฉะนั้น รวมรวบตึงเลยนะคะอ่าสองสามคลิปรวมเป็นคลิปเดียวเลยดูกันยาวๆนะคะ กดข้ามเอานะคลิปนี้นะก็จะยาวนิดนึงนะสิบกว่านาที สวยค่ะวิวสวยมากเลยนะคะเก็บ ภาพไว้แล้วก็อยากลงทั้งหมดเพราะว่าเสียดายมุมกล้องนะคนไหนที่ไม่ชอบดูคลิปยาวๆก็ ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรแต่คนที่เพลินๆนะแล้วก็ชอบดูภาพบรรยากาศของบุญและเป็นแสงแรกของปีศักราชนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพระอาทิตย์นะ ก็ถือว่า เต็มดวงเลยนะพระอาทิตย์เต็มดวงเลยเป็นช่วงใกล้ๆเที่ยงเป็นภาพบรรยากาศที่ไม่สามารถตัดออกได้เลยนะมีความงดงามนะสวยงามสวยงามมากๆนะ มุมกล้องที่โยมเพนถ่ายเอาไว้ นะแล้วก็มีความสุขนะอยู่กับการถ่ายภาพตอนนี้บอกเลยนะคะว่า ไม่อยากอยู่หน้ากล้องแล้ว อยากอยู่หลังกล้องแล้วก็เก็บภาพอย่างเดียวนะคะ จะไม่ค่อยเห็นโยมเพนออกสื่อสักเท่าไหร่ตอนนี้ มีแต่ทำสื่อนะให้คนอื่นนะ แล้วก็ได้ปิติบุญได้อนุโมทนาบุญขณะที่อยู่หลังกล้องก็ได้อนุโมทนาบุญไปด้วย memory ภาพของบุญเต็มหัวไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นภาพบุญก่อนที่เราจะไม่เอานะ บุญก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอาอย่าประมาทภาพของคุณงามความดีนะคะ อย่าประมาทอย่าทะนงตัวว่าถึงเวลาแล้วที่บุญก็ไม่เอาที่บาปก็ไม่เอาเราก็ไม่แน่ใจนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าของชีวิตหลังความตายของเรานะคะ อะไรที่เป็นความดีนะยึดไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะยึดไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันเพื่อที่ เราจะไม่ประมาท ในภพนี้และภพหน้านะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของ ผู้ที่ไฟ ไฟฝักใฝ่ในคุณงามความดีฝักใฝ่ในพระรัตนตรัย ลงมาจากนะการ เปลี่ยนผ้าคลุมขององค์พระใหญ่เรียบร้อย แล้วก็มานั่งดูผลงานของตัวเองนะปิติบุญนะที่ได้ทำงานบุญนะของ เริ่มต้นของวันแรกของศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด นะได้ทำบุญใหญ่ได้เห็นบุญใหญ่ของตัวเองนะคะใช้แรงนะใช้แรงเป็นบุญนะคะ ถือว่า เป็นบุญใหญ่เลยทีเดียวนะโยมเพนอัดคลิปไปด้วยก็น้อมจิตน้อมใจร่วมอนุโมทนานะตอนนี้ก็มานั่งดูภาพของตัวเองแล้วนะคะอันนี้บรรดาหนุ่มๆที่ขึ้นไปนะโยมที่ขึ้นไปเปลี่ยนผ้านะก็มาชื่นชมนะ ผลงานบุญของตัวเองที่ขึ้นไปอันนี้เจ้าภาพก็นั่งกับพื้นเลยนะคะไม่ค่อยดีแล้วนะคะคุณลุงขาไม่ค่อยดีแล้ว นำภาพให้ทุกท่านได้ ร่วมอนุโมทนานะคะสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบนะก็จะได้บันทึกภาพบุญกันอย่างเต็มๆนะคะน้อมพลังพุทธานุภาพแห่งบุญนี้อำนวยพรให้ทุกท่านได้รับบุญเสมือนว่าได้มางานนี้ด้วยตัวเองนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ